สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็กำลังจะขึ้นไปด้านบนนะคะ เพื่อไปหอชมเมืองใช่ไหมขึ้นเขาใช่ไหมเขาเรียกว่าขึ้นเขา อ่า เดี๋ยวเราก็กำลังขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ สองกิโลนะคะเพื่อนๆ ขึ้นกันไปประมาณสองกิโลก็อดทนนิดนึงนะคะ ทางสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพื่อที่จะไปขึ้นชมหอชมเมืองกัน ไป ไปเรื่อยๆ
ทางคดเคี้ยวเลี้ยวรถ
ทางคดเคี้ยวเลี้ยวรถ <laughs> หืม กว่าจะถึง แต่ก็ถึงแหละ เขาก็จะมีทางขึ้นทางลงอย่างเงี้ยแหละนะ แบ่งเขตกันใช่ป่ะ โทรศัพท์อ่ะอืมโอ้โห ทางคดเคี้ยวเลี้ยวรถ อุ้ย อันนี้เป็นเจดีย์พระเจดีย์ศรีมงคล เดี๋ยวทีนี้เราก็จะมองเห็นทิวทัศน์ แล้วก็เห็นวิวของจังหวัดนครสวรรค์กัน อื้อหือ เพื่อนๆ ว่าอันนั้นเป็นวัดคีรีวงศ์เนาะ ข้างบนนั้นเป็นวัดคีรีวงศ์ค่ะ <laughs> อ๋อจะมีที่จอดรถทัวร์เนาะ เวลาที่มีแบบพวกกรุ๊ปทัวร์หรืออะไรอย่างเงี้ย นี่หอชมเมืองถึงแล้ว